ถ้าอยู่ในเขตห้าตำบลไหนก็ช่าง สี่ห้าตำบลเนี่ยนะครับเพิ่มได้สามารถขอใช้สิทธิ์ในหน่วยของท่านได้ นะครับ การใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับ ให้ท่านนับแค่ผู้มาขอใช้สิทธิ์นะครับผู้มาแสดงตน ท่านไม่ต้องไปนับผู้มีสิทธิ์นะครับผู้มีสิทธิ์หนึ่งร้อยท่านเหมือนเดิม แต่ผู้มาแสดงตนเป็นหนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ต่างกับกรณีแรกถ้าเขาเป็นผู้มีสิทธิ์แล้วก็ได้เพิ่มชื่อมาอันนั้นนับทั้งสอง นะครับแต่กรณีพี่น้องรปภหรือท่านประธานก็ดีนะครับที่อยู่ในหน่วยเลือกตั้งปฏิบัติหน้าที่ ขอเพิ่มชื่อ นับแค่ผู้มาแสดงตนอย่างเดียวนะครับไม่นับผู้มีสิทธิ์ แล้วก็บันทึกในห้าทับสามเหมือนเดิมนะครับ ท่านที่สามนะครับผู้ที่ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้ง หลังจากท่านได้รับ เอกสารแสดงตนและ กระดาษลำดับที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านที่ ทำหน้าที่มอบบัตรนะครับท่านก็จะเขียน ลำดับที่ไปในต้นขั้วบัตรข้างบนนะครับ ให้ผู้มาแสดงตนลงชื่อ และท่านก็ลงชื่อตามไปด้วยนะครับ เสร็จแล้ว ปัญหามีอยู่ว่าสำหรับท่านที่ทำหน้าที่ จ่ายบัตรนะครับ รอบที่แล้วมีกรณี ฉีกบัตรพร้อมต้นขั้วไปเลย นะครับ ท่านฉีกเฉพาะบัตรอย่างเดียวนะครับต้นมันจะมีรอยปูอยู่นะต้นขั้วเก็บไว้ข้างบนนะครับใช้ไม้บรรทัดทาบแล้วก็ฉีก มีกรณี ท่านมั่นใจในความสามารถของท่านอ่ะท่านฉีกปื้ดออกมานะครับบัตรขาด ถ้าฉีกบัตรขาดแล้วนะครับท่านไม่ต้องให้เข้าไปนะครับ ให้ท่าน ไปเขียนในหมายเหตุ ห้าทับสามไว้ก่อน นะครับว่า เวลาเท่านี้นะครับท่านฉีกบัตรขาด หมายลำดับบัตรที่เท่าเลขที่เท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วก็ลงชื่อไว้บัตรนั้นนะครับท่านเก็บไว้ แม็กเย็บกับต้นขั้วเดิมไว้ นะครับ แล้วท่านก็ไปให้ ลงชื่อในบัตรถัดไปนะครับท่านก็ฉีกบัตรถัดไปให้เข้าไป นะครับ อีก อย่างหนึ่งก็คือ ฉีกสองบัตรทีเดียวเลยเนื่องจากว่าบัตรเนี่ยมันเป็นบัตรใหม่นะครับ เวลาท่านเขียนเสร็จนะครับท่านอาจจะจับขึ้นมา แต่บัตรมันติดกัน นะครับท่านก็ขีดนิดหนึ่งก่อนที่จะฉีกเข้าไปนะครับ แล้วถึงจะฉีก ถ้าท่านฉีกบัตรเข้าไปสองเขาได้รับไปสองบัตรเนี่ยแล้วเขาไปลงคะแนนนะครับ ตอนท่าน นับคะแนนเนี่ย รายชื่อผู้มาลงแสดงตนมันจะมีแค่หนึ่งร้อย แต่บัตรของท่านน่ะมันจะเป็นหนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ มันจะมีปัญหาตรงนี้ นะครับทำให้บัตรเขย่ง เสร็จแล้วท่านก็พับพับตามรอยนะครับให้ ผู้แสดงตนเขาไปลงคะแนนนะครับ ท่านต่อมาคือท่านที่ทำหน้าที่ควบคุมคูหาลงคะแนน นะครับให้ท่านปิดป้ายประกาศนะครับท่านจะตรงเนี้ย นะครับ ติด มันจะอยู่ในเล่ม คู่มือเล่มเอกสารที่ให้ไปหน้าสุดท้ายนะครับจะมีอยู่ สามสี่ แผ่น ท่านฉีกแล้วปิด ป้ายเตือนนะครับในคูหา ทุกคูหานะครับมันจะมีให้อยู่นะครับ จัดระเบียบการเข้า นะครับให้เรียบร้อย แนะนำ ถ้า ที่ผ่านมานะครับจะมีผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ย หลังจากเขา ลงคะแนนเรียบร้อยนะครับกากบาทที่หมายเลขแล้วก็จะใช้มือถือถ่ายรูป นะครับเพื่อให้เห็นว่าเขาได้ลงคะแนนแล้วนะครับท่านที่ทำหน้าที่ควบคุมคูหา นะครับให้ท่าน ดูตรงนี้ด้วยนะครับอย่าให้ผู้มาใช้สิทธิ์ ถ่ายรูปบัตรที่ลงคะแนนแล้วนะครับ การอำนวยความสะดวก เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ว่าการจะอำนวยความสะดวกให้ ให้ญาติเขาก่อนนะครับ ถ้าเขามีญาติให้ญาติถ้าเขามีคนที่ไว้ใจมาด้วยจะลูกหลานอะไรก็ให้เขาดำเนินการก่อน นะครับเรายังไม่ต้องไปทำนอกจาก เขาไม่มีใครมาจริงนะครับเขาขอให้เรา นะเราก็ ไปนะครับแต่ทำให้มันดีๆอย่าให้เป็นแบบทางหนองเรือนะครับ เสร็จแล้วท่านก็ ลงหมายเหตุในห้าทับสามไว้ด้วยนะครับถ้ามีกรณีที่ให้ท่าน ช่วยเหลือ